เมื่อเราได้มีโอกาสที่จะยืนเห็นเงาของเราที่ทอดอยู่ในน้ำ ทำให้เรานึกถึงคำสอนค่ะ เงาก็คือผลของกรรม ถ้าเราสามารถที่จะทำการกระทำใดก็ตามด้วยความระมัดระวัง รอบคอบ ไม่ประมาทขาดสติ เงาที่ออกมาจากการกระทำเช่นนั้น ก็จะส่องสะท้อนให้เราเห็นถึงสิ่งที่มันเป็นปรากฏการณ์ของการทำเหตุที่งดงามยิ่งค่ะ เวลาที่มีคำสอนว่าทำกรรมใดได้กรรมนั้น ก็ลองนึกถึงภาพเวลาที่เรายืนส่องกระจกเห็นเงาของตัวเองนะคะ คุณเป็นอย่างไร เงาในกระจกก็เป็นอย่างนั้นค่ะ เวลาที่เราได้เรียนรู้ว่าเราทิ้งเงาหรือหนีเงาของตัวเองไม่ได้ เราจะได้ระมัดระวังมากขึ้นในการทำเหตุ พิจารณาด้วยมโนกรรมที่สุจริต เพื่อจะมีกายกรรมและวจีกรรมที่สุจริตค่ะ ถ้ากรรมทั้งสามของเราสุจริต เราจะอยู่ในโลกนี้อย่างไม่หวั่นไหวว่าใครจะเห็นเงาของเราเป็นอย่างไรเลยค่ะ คุณทำกรรมใดได้กรรมนั้น เฉกเช่น คุณเป็นอย่างไร เงาของคุณก็เป็นอย่างนั้นค่ะ ธรรมสวัสดีนะคะ